สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายอยู่บ้านพ่อตมนะครับเนาะบ้านหินหล่องครับผม ตำบลยังพ่อ
เวียงเก่า
ตำบลเวียงเก่า อำเภอ
เวียงเก่า
เวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นแมันบ่ มื้อนี้สิมาเปิด2ตัวเด้อครับเด้อ เนาะไปชมน้ำกันแล้วครับผม สูง145 46ครับผมแต่ละตัวครับผม ไปครับ มาชมตัวแรกเลยครับผม สวัสดีครับเฮียตมครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็นสายอะไรพ่อ
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรครับผมเบิ้งด้วยครับตาแต้มแก้มจำนะครับ ด่างโนปันคักก็ฝรั่งครับผมเบิ้งครับผม เบิ้งหน้าเบิ้งตากินยาเก่งบ่ครับเนี่ย
เม็ดตัวนั้น
เบิดเท่านั้นนะครับดึงหน้าดึงหน้านะ เอิกบักเผาใหญ่เด้อครับเด้อเบิ้งอ่องครับผม ตาแต้มแก้มจำครับผม เล็บแข้งเล็บขาครับผม โอ้เล็บแข้งเล็บขาเล็บน้อยกอดดีนะครับ ควายตัวนี้ได้ลูกจากตัวแล้วพ่อ
ตัวสามขาท่อง
ตัวที่สามคาท้องครับผม อู้อ่างไงเด้อครับเด้อ อ่างไงเงา ครับผมเบิ้งเล็บหลังเบิ้งบั้นท้ายนะครับเบิ้งบั้นท้าย เบิ้งบั้นท้ายครับผม ลูกที่สามคาท้อง อยู่ในท้องนี่ทับตัวใดไว้ครับผม
เบิ้มพันล้าน
ทับเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอดบ่ครับ ครับผมเดี๋ยวชมใบน้ำนี่แหละครับผมไปชมใบน้ำกันนะครับผม นี่นะครับเบิ้มพันล้านครับเอาฟังนั่นป่ะ มีใบมีหลอดครบเนาะครับเนาะ ทับวันที่13 ตุลา63เด้อครับเด้อนี่ครับเบอร์หมอครับ ของแท้บ่ครับนี่ไอ้ตม
เต็มร้อย
ใบที่เต็มร้อยอันบ่ครับ
แมน
นี่ครับผม แสดงว่าผ่านได้3รอบมืออื่นนี่ตัวนี้
แมน
มืออื่นนี่คือทับเบิ้มพันล้านผ่านได้3รอบมืออื่นนะครับเด้อ สมมติว่า FC นี่เพิ่นอยากตรวจท้องนี่ได้บ่
ได้
หาหมอมาตรวจเล่นบ่ครับ
หาหมอมาเลย
นี่นะครับผมหาหมอมาเลยนะครับเด้อ ควายแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
145เขา146 145บวก
145บวก145บวกนะครับ นี่ครับผม อ่างไงเด้อเหงาดีครับผม บาทที่นี่ราคาจะเปิดเท่าไหร่เจ๊ตม
35คุยกันได้
35คุยกันได้นะครับ ราคา 350,000ราคา350,000นะครับเด้อ
แมน
FC ครับผม ควายแม่นี่สูง145บวก เป็นสายเลือดเพชรอุดรได้ลูกตัวที่3ขาทองทับเบิ่มพันล้านครับผม มีใบมีหลอดครบครับผม นี่ครับผมจ้างได้กะ โทรสอบถามเลยครับเด้อ มีเบอร์โทรศัพท์บ่
บ่มี
เอา บ่ สิบ่ยากฮอดบ่าวโจสบ่น้อนี่เนาะ FC เด้อครับเนี่ย ให้ผมฝากเบอร์บ่
แม่น
ก็ท่านก็ติดต่อทั้งบ่าวโจก็ได้เด้อครับเด้อ นี่ล่ะเบิ่งในสภาพเราก็มาแต่ไปขุดมันครับผม เบอร์โทรติดต่อก็เอาเบอร์โทรบ่าวโจก็ได้เด้อครับเนาะ เดี๋ยวค่อยประสานกันก็ได้ครับบ่ยากถ้าผู้ใดสนใจครับผม เบอร์โทรก็ 0885488381 นะครับเด้อ 0885488381 ครับผม อันนี้คือเบอร์โทรบ่าวโจเด้อครับ ของพ่อเราบ่มีเบอร์โทรศัพท์ นี่ครับผมผู้ใดสนใจนะครับผม กิ่งกลางสอบถามได้ควายสายเลือดเพชรอุดรครับผมตาแต้มแก้มจ้ำเลี้ยงง่ายบ่พ่อ
ว่าไงอยู่หม่องใดหม่องนั้น
ว่ามันอยู่หม่องใดหม่องนั้นเด้อครับเด้อ FC ครับผู้ใดท่านใดสนใจกิ่งกลางสอบถาม มาทั้งบ่าวโจก็ได้ครับผม นี่แหละครับมีอีกบ่ครับ เปิดจากตัวครับวันนี้มีอีกตัวหนึ่งบ่
แม่น
ครับผมโอ้ยนี่แหละครับผมผู้เฒ่าสมัยเก่า โทรศัพท์กับบ่มีบอกให้ลูกซื้อไปให้กับบ่อยากซื้อ เอาละครับไปชมตัวต่อไปเลยครับผม ตัวนี้ยาวดีครับผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้เลยครับเด้อ รับประกันตรวจท้องได้เลยครับผม นี่เลยครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขากันครับตัวนี้ครับผม โอ้แข้งขาใหญ่ดีนะครับเด้อเอิกบักเผาใหญ่ นี่ครับเอิกบักเผาใหญ่ นี่ครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาเลยครับนี่ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับเนาะ ควายตัวนี้ท้องได้จักเดือนแล้วครับ
ให้6 เดือนแล้วครับ
6 เดือนนะครับเด้อทับเบิ้มพันล้าน
แม่น
ตัวนี้ก็ทับเบิ้มพันล้านนะครับเด้อ ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
144 บวก
144 บวกครับผม ดึงไปนั่นนะวะดึงไป144 บวกเด้อครับเด้อควายตัวนี้ ควายตัวนี้เป็นควายแม่สาวบ่พ่อ
แม่น
ควายแม่สาวเด้อครับนี่ รับประกันนะครับท้อง6 เดือนเบิ่งบันไทยตัวนี้เป็นลูกตัวใดสายตัวใดครับ
นี่เป็นลูกปัก500,000
ลูก500,000ทับเบิ้มพันล้านเตะใส่เบิ้งใบนะ เบิ้มพันล้านมีใบมีหลอดครบฟังหน่อยนะครับผม นี่นะครับเด้อเบอร์หมอเบอร์ผสมเทียมครับโทรกิ่งกลางสอบถามเพิ่นได้เลยครับผม นี่นะครับเบื้องหน้าเบื้องตาควายตัวนี้เป็นลูก500,000มาติ
แม่น
เล็บแข้งเล็บขาดีสวยดีครับผม มีอย่างกระโทรผ่านบ่าวโจได้เด้อครับเด้อพอเราบ่มีเบอร์โทรศัพท์ครับผม ตัวนี้จะเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ซ้ำ
เปิดไว้200,000นะครับเด้อราคา200,000 บาท ลูกบัก500,000ควายได้จากปีแล้วเหรอ
2 ปีกว่านี่ละ
แขวล้นเตี่ย
เจ้าล้นเมื่อวานนะ
แขวล้นเมื่อวานนี่ครับนี่ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ครับผม โอ้ยจับยากเลยครับบ่เบิ่งกันได้น้องนะครับเนาะ คือล้นเมื่อวานนี่แหละครับผม FC ท่านใดสนใจนะครับ ลูกบัก500,000ครับผม ยาวดีนะครับ สูง144บวกนะครับเนาะ144บวกไปหา145ควายแม่สาว ท้องเบิ้มพันล้านครับผมได้6 เดือนแล้วครับ นี่แหละครับเบิ้งบ้านไทยครับ ผู้ใดที่มองหาควายไปเลี้ยงไปเฮ็ดแม่พันธุ์นะครับ เด้อ ราคานี่ต่อรองได้อยู่แม่นบ่พ่อ
คุยกันได้
มันมีหม่องเสี่ยวอยู่ด้วยครับเด้อ โทรมาสอบถามทั้งบ่าวโจล่ะครับพ่อเราบ่มีเบอร์โทรศัพท์ 088-548-8381 ครับผม กินกลางสอบถามหรือว่าสิมาเบิ่งตัวแท้เด้อครับเด้ออยู่บ้านหินล่องมาเด้
แม่น
บ้านหินล่อง จังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับว่าง่ายๆซะเอาหม่องภูเวียงโลดจำบ่ได้ดอก <laughs> นี่แหละครับผม ควายตัวนี้ก็เป็นควายแม่สาวท้องแรกขาท้องครับผม ข้าสั้นกับเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับเฮียตมครับ กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้ด้วยครับเด้อ ผู้ใด ได้เห็นคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมสวัสดีครับ